นะครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตพิมพ์ให้ดูอีกทีนะครับผม อันนี้หน้าจอนะครับผม เปิดขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้อมูลใหม่ กำหนดนะครับ 9/0 4นะครับ อันนี้เราจะปรับขนาดเราก็ปรับตัวนี้ได้ มันจะมีปุ่มกดทีนึงกดปุ๊บ แล้วเราก็ลากแค่เฉยปุ๊บ แค่นี้เองครับ
เอามือถูๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่ามัน
นะครับ ตอนนี้ก็คือมันใช้เวลาแห้งประมาณ 2-3 วิเนี่ยครับ
แห้ง
ฟอยล์ตัวนี้ครับก็ยิงได้ยิงติดได้
นานไหมกว่าจะแห้ง
ก็ประมาณสัก2 วิอะครับประมาณนี้ครับ มันก็จะแห้งเลย
เอาอันที่เขียนแล้วอะให้ดูหน่อย
ไม่ไอ้นั่นอะ
อันที่ใส่ข้อมูลทั้งหมดแล้วอ่ะ
ลอมลี่หรือไก่ก็ได้ ลอมลี่หรือไก่ก็ได้นะคุณวัด
เวลาเซ็นเซอร์ผ่านตัวถุงปุ๊บหรือว่าตัวของปุ๊บมันก็จะยิงออกมา ตรงตามตำแหน่งที่ลูกค้าต้องการ6บรรทัดนะครับ